อ่ะก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กะไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบรรยากาศ สมัยตอนเป็นเด็กน้อยพี่น้อง นี่ก็เหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย ผ่านมา ยี่สิบสามสิบ ปีก็คือเก่า อืมกะคลิปนี้เนี่ยพี่น้องสิมาไอ้ พูดถึงเรื่องไอ้ ก็คือมัน ไอ้มันมีข่าวเมื่อวานนี่แหละพี่น้องที่ไอ้นายกรัฐมนตรีของเฮาก็ ท่านเศรษฐาเพิ่นก็ได้ไปคุยกับไอ้ คุยกับนายกไอ้ของประเทศอินโดนีเซียเนาะ อืมก็คือข้าวของไทยเรานี่พี่น้อง คือข้าวของไทยเรานี่ก็คืออินโดนีเซียเขาสั่งนี่ สองล้านตันนะพี่น้อง สองล้านตัน เขาบอกว่าเอาปีนี้หนึ่งล้านตันกับปีหน้าอีกหนึ่งล้านตันรวมเป็นสองล้านตัน แต่ที่นายกเพิ่นบอกว่าไอ้ มันจะสิ้นมันจะสิ้นปีแล้วเด้เพิ่นว่าเออมันมันสิทันอยู่บ่ปีนี้นะเออก็เลยว่าเออไม่เป็นไรถ้าปีนี้ไม่ทันก็ ไอ้นายกอินโดเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยว เอาเป็นปีหน้าก็ได้ปีหน้าก็สองล้านตันก็ทยอยส่งกันเนาะ เออก็สรุปแล้วก็คือไอ้ การส่งออกข้าวไทยของเราในปีนี้และปีหน้านี่ เออยังสดใสพี่น้องยังสดใส ก็ยังเป็นที่ต้องการ ยังเป็นที่ต้องการในตลาดคือเก่า อืมกะ แถมข้าวนี่เขาก็ยังบอกว่าไอ้ ไอ้ข้าวนี่ ข้าวของไทยนี่ ส่งออกได้ดีอย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นผลดีกับไอ้ ชาวนาไทยเฮาว่าซั่น <laughs> อีกแล้วผลดีอีกแล้ว เออผมก็โอ้โหอีหยังคือสิผลดีแท้มีแต่ผลดีผลดีอย่างเดียวเลย เออผลดีกับชาวนาไทยอย่างเดียวเลย เออแต่สรุปแล้วก็ผมคิดว่านะ ผมคิดว่านี่ ชาวนาไทยเฮาก็คือเก่าพี่น้องคือเก่า เออไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เออก็เหมือนเดิม อืมคือเก่า ขายข้าวได้ในราคาที่ถูกคือเก่า อืมแม่นบ่ล่ะ ก็เบิ่งเอาว่าไอ้ ตอนนี้ก็ตลาดส่งออกข้าวก็ลืมลืม เออผู้ค้าข้าวผู้ส่งออกข้าวก็พากันดีใจเฮ้เฮ้ ราคาข้าวนี่ราคาข้าวขาวของไทยนี่ ส่งออกนี่ ส่งออกดีที่สุดในรอบสิบห้าปีเพิ่นว่า อืมส่งออกดีในรอบสิบห้าปีเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ อืม แต่ว่า ชาวนาไทยเราได้อะไรล่ะ ก็ไม่ได้อะไรแม่นบ่ ได้ขาดทุนได้จม เออหมดเท่านี้แม่นบ่ ไม่มีอะไรเลย โอ้กะแนวใดก็อยากฝาก อยากฝากไปถึงไอ้ภาคส่วนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะเด้อ ถ้าได้ยินได้ชมได้ฟังแล้วก็ แนวใดก็ ไอ้ว่าไอ้ข้าวไทยเรานี่ อยากให้ไอ้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนี่ ลงมาเบิ่ง แม่นบ่ล่ะ คือจั่งไอ้ช่วงนี้นี่ ช่วงนี้ไอ้ เอิ้นว่าหยังล่ะ เหมือนช่วงนี้ข้าวส่งออกข้าวไทยเนี่ยส่งออกในราคาที่ดี อืม แต่สุดท้ายแล้วชาวนาก็ขายข้าวในราคาที่ถูกคือเก่า เออ ก็เหมือนที่ผมบอกคลิปที่มันผ่านมาเลยก็คือ ซื้อถูก ซื้อข้าวเปลือกถูก แต่ว่าพอส่งออกนี่ เอาไปขายในราคาที่แพง เออ บ่ บ่ ไม่ถึงต้องส่งออกหรอก เอาเป็นว่าพอมันซื้อข้าวในราคาที่ถูกจากชาวนาเฮาแล้วนะ ไปสียัดถุงขายนี่ เป็นข้าวกิโลออกมานะ แพงเลยพี่น้อง อืม มันซื้อเรา ซื้อข้าวเปลือกเราสิบบาทเนี่ย มันเอาไปขายไอ้ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเลยเด้ อืม แม่นบ่ คือจั่งข้าวเหนียวน่ะ ข้าวเหนียวมันซื้อเข้าไปน่ะถูกๆเอง กิโลละเก้าบาทสิบบาท แต่พอช่วงนั้นน่ะ บ่แม่นช่วงนั้นแหละ นี่แหละ ก็เริ่มแล้วแหละ เริ่มใกล้แล้วแหละ เออ ข้าวเหนียวกิโลละสี่สิบบาทน่ะ มันเกินเนาะ มันโพดมันโพเว้ย เออ แนวใดก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็ลงมาดูแลแหน่ เอาใจใส่แหน่ เออ ชาวนาก็มันคือว่าล่ะ มันโดนเอาเปรียบตลอด เออ มัน มันแนวใดล่ะ มัน โอ้ ชาวนาเราโดนเหยียบย่ำเนาะ เออ ก็เหมือนที่เขาบอกอะแหละ มันประเทศไทยนี่ อาชีพชาวนาไทยนี่จนที่สุดในอาเซียนว่าซั่น แม่นความเขาอีหลี เพราะว่าอะไร เพราะว่าภาคส่วนหรือว่าหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องนี่บ่เอาใจใส่พี่น้อง ถ้าลำพังนี่ให้ชาวนาเราดิ้นรนเองมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เพราะว่ามัน มันโดนควบคุมโดยไอ้เจ้าสัวเนาะ มันเป็นตลาดผูกขาด ไหนจะปุ๋ยอีกล่ะ ไหนจะปุ๋ย ไหนจะยา ไหนจะน้ำมันอีกล่ะ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็ถ้ารัฐบาลไม่ช่วยก็ชาวนาก็จบพี่น้อง จบ อืม ก็อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องเอ้ย มาจ่มสู่กันฟัง มาอัปเดตข่าวสาร เล่าสู่กันฟังว่า ไอ้ตลาดค้าข้าวส่งออกไทยนี่ ยังไปได้อีกพี่น้อง ราคายังดี อืม ถึง ถึงใครจะ ถึงไอ้ข้าวไทยจะไม่ได้ติดอันดับหนึ่งเขา แต่ก็ยังมีความต้องการพี่น้อง เพราะว่าอินเดียกับเวียดนามเขาก็ชะลอการส่งข้าว คือจั่งเวียดนามนี่ เวียดนามก็เขาก็ผลิตข้าวได้น้อยลงเลยพี่น้อง เขาก็เลยบ่ได้ส่งออกหลายปานใด อือ มันก็เลยตีกลับมาที่ไทยนี่ ไทยนี่ได้ส่งออกข้าว แต่สุดท้ายแล้วชาวนาก็บ่ได้ประโยชน์อิหยัง อืม ก็คือจั่งเห็นเห็นนี่แหละพี่น้อง ปัจจุบันนี้ชาวนาก็มีแต่ทำ มีแต่จน มีแต่หนี้ อืม บ่เห็นว่าชาวนาเฮ็ดนาแล้วสิรวยเนาะ อืม อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สำบายดี